ลดน้ำหนักแล้วนะคะ แต่ไขมันในเลือดเพิ่มสูงขึ้นนะคะ จะต้องทำยังไงดีค่ะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักแล้วนะคะ แต่เจอปัญหาว่าไขมันในเลือดเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งคุณครูวีก็เคยเจอนะคะ ในช่วงหนึ่งที่ลดน้ำหนักแบบโลคาร์บแล้วเราก็กินโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะจำนวนมากไขมันในเลือดนะคะ เพิ่มขึ้นภายในเอ่อ สี่ห้า เดือนเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้น ห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ ก็คือสูงที่สุดในชีวิตที่เคยเกิดเป็นคนเรามาเลยค่ะ เพิ่มมากถึง ห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ ใครเจอปัญหาแบบนี้ค่ะ ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ คุณก็จะเอาความรู้ไปใช้ดูแลตัวเองเลยนะ ก็คือนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เรากินโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะ สิ่งที่เราได้แถมมาเนี่ยอย่างที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเนี่ยก็คือไขมันนั่นเองนะคะ ซึ่งไขมันที่เราได้มาจากการกินเนื้อสัตว์จำนวนมากๆเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ไขมันในเลือดของเราเนี่ยสูงขึ้นเนาะ ซึ่งไขมันในเลือดที่สูงขึ้นมันก็เพิ่มโอกาสหรือเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคต่างๆนะคะ ได้อีกเนาะ ดังนั้นถ้าวันนี้เราต้องการกลับมาดูแลหัวใจดูแลหลอดเลือดของเรานะคะ เพื่อให้มันแข็งแรงเพื่อไม่ให้ระดับมันสูงขึ้นเนาะ คุณครูวีแนะนำแหล่งโปรตีนจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้จริง เป็นอาหารในกลุ่มพืชผักนะคะ จากธรรมชาตินะ คุณครูยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้องหนึ่งทัพพีนะคะ ข้าวกล้องหนึ่งทัพพีเนี่ยให้โปรตีนอยู่ที่ประมาณเจ็ดกรัมนะคะ แล้วก็ยังให้ไฟเบอร์ด้วยนะคะ ไฟเบอร์ก็คือกากใยที่มันจะเป็นอาหารของแบคทีเรียทำให้เราขับถ่ายง่ายนะคะ แล้วก็อิ่มนานนะคะ แบบนั้น ซึ่งจริงๆอาหารธรรมชาติเนี่ยในธรรมชาตินะคะ ดังตัวอย่างเนี่ยในภาพนี้นะคะ เราก็จะพบว่าแต่ละชนิดเนี่ยจะมีโปรตีนอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เราสามารถเลือกอาหารที่เราชอบได้เลย แล้วก็อาหารอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่มีโปรตีนสูงมากๆก็คือตระกูลถั่วต่างๆนะคะ ถั่วดำถั่วแดงนะคะ ถั่วลูกไก่นะคะ ถั่วเขียวนะคะ คุณสามารถที่จะทานแล้วก็ได้โปรตีนที่สูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทดแทนเนื้อสัตว์ได้เลยเนาะ ถ้าเกิดใครที่ต้องการ โปรตีนนะคะ แต่ไม่อยากจะเพิ่มไขมันในเลือดก็คุณครูวีก็แนะนำให้กินอาหารธรรมชาติในกลุ่มนี้นะคะ ก็สามารถได้โปรตีนได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ไขมันในเลือดของเราเนี่ยสูงด้วยเนาะ ก็หวังว่าเอาความรู้นี้นะคะ ไปใช้ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ คุณครูวีฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย